โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับฟุก ดับเบิลยู ที ดี นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเอาเบสตัวน้อยๆของเรานะครับ ไปลงแจเขียวนะ เพื่อหาเงินแบบ วันละนิดนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ ปิด Discord ก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูของกันก่อนนะว่าเบสตัวผมมันตัวน้อยจริงไหมครับ โอเคนะ เราก็จะมีเซตบวกสิบห้านะครับผม โอเคครบชุด แต่ที่บวกสิบเจ็ดนี่ผมเก็บ fail นะครับผม โอเคนะ ส่วนแหวนก็จะมีแหวนไทแลนด์หนึ่งแหวนแหวนห้าหนึ่งวงนะครับ แล้วก็ Critical Ring บวกหนึ่งสองวงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเซตแวมไพร์นะครับผม หูแวมบวกสี่นะครับสองข้าง แล้วก็สร้อยแวมไพร์บวกสามหนึ่งเส้นนะครับผม แล้วก็มือมือดูดเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค มาดูส่วนคอร์สนะครับ คอร์สผมก็จะมีแค่นี้ครับ บวก crit rate แล้วก็ amp ห้านะครับ เพเนสิบนะครับ แล้วก็ปีกเนี่ยจะมีคราฟ crit damage เจ็ดนะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงก็มีดูดเลือดอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ resist crit rate หนึ่ง มีแค่นี้นะครับ ของผมไม่มีอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อ เอ้ย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับ ก็คือ buff ของอาชีพต่างๆ มี buff นู buff ปืน buff วิสานะครับผม buff วิสาเนี่ยจะก็จะมี buff ที่เพิ่มเลือดให้ สามร้อยสิบห้า หน่วยนะครับผม แล้วก็บวกค่า status ด้านป้องกันนะครับ ส่วนนักนูเนี่ยก็จะมี buff ที่เพิ่มเลือด สามร้อยสิบห้า หน่วยเหมือนกัน แล้วก็บวก defense แล้วก็จะมี buff บวก attack ด้วยนะครับ จำเป็นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ย จะขอ buff เนี่ยจะช่วยให้เราลงเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับผม ต่อไปก็ buff อะไรนะ buff ปืนก็จะบวก crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีค่า ignore penetration อีกนะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะว่ากี่หน่วยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปขอ buff อาชีพต่างๆนะครับ แล้วก็ไปเจอกันในดันแจกันเลยนะครับผม นี่ครับก็คือดันนี้นั่นเองนะครับ หรือว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Eternal Chaos Arena นะครับผม โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็ลงมาเจอกันในดันแจกันเลยนะครับ ผมก็จะทำการกดหยวนนะครับ แล้วก็กดอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือตัวแวมไพร์นั่นเองนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มมีอะไรนะ เกี่ยวกับดูดเลือดมาด้วยนะครับผม ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ โอเค เราก็ตีเข้าไปปกตินะครับผม wave หนึ่งกับ wave สองเนี่ย เราทำการกด combo เอานะ เพื่อประหยัดยาเกณฑ์นะครับ ลากลากปกติครับ เดินเป็นวงกลมแล้วก็ลากตีได้เลยนะ buff เนี่ยเราจะทำการกด buff ใน เอ่อ มี buff ดาบนะครับ เราจะกดใน wave ที่สองกันนะครับผม โอเค โอเคครับนะ แล้วก็ทำการจบ wave ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค เราได้มาสี่เศษหูตอนนี้ drop เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เราก็รอตี wave ต่อไปได้เลยนะครับ wave ต่อไปเนี่ยเราทำการกดสอง buff นะครับ ก็คือ buff เพิ่ม damage ของอาชีพ Blade นะครับ ก็คือ ดาบแดงแล้วก็ตัวนี้นะครับ สีม่วงๆนะครับผมจำชื่อ skill ไม่ได้เหมือนกันนะลืมไปแล้วนะฮะ ส่วน buff ดาบตัวนี้เราจะเก็บไว้ตอนบอสไลแคนนะครับ เนื่องจากมัน delay ไม่ทันนะครับผม โอเค ลากสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ combo wave นี้เนี่ยเราก็จะต้องดูมอนที่หลงไปไกลนะครับ พอเราเคลียร์ชุดแรกสัก สี่ห้าตัวเสร็จเนี่ย เราก็จะไปลากมันมาตีนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะครับผม โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับ wave นี้ก็ combo ตีได้เลย โอเคนะครับ ก็จบ wave สองมาแล้วครับ wave ต่อไปนะครับเราทำการแปลงแบทสามนะครับ แบทสามเนี่ย skill ที่เราจัดไว้ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราให้ยี่สิบวิทันอยู่ โอเคนะครับ ก็ทำการเป็นใช้ skill B สี่ครั้งแล้วก็ Portal Level หนึ่งพอนะครับ wave นี้เราก็ทำการลากเป็นวงกลมครับผม แล้วก็แปลงแปลงก่อนก็ได้นะครับ แปลงก่อน สองวิก็แปลงได้เลยนะครับเหลือสองวิเวลา ก็ประมาณนี้ครับ ลากวงกลมแล้วก็หวดเลยครับ ไม่มีอะไรนะครับ wave นี้ก็ลากง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปก็จะถึง wave ไลแคนนะครับผม wave ไลแคนเนี่ยถ้าไม่มีหยวนนี่เหนื่อยนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็พอหลังจบ wave เนี่ยควรกดเต้นไว้นะเพื่อเก็บเกจนะ เพราะว่า skill หลบของเราเนี่ยมันใช้เกจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็กล่องบอสเนี่ยไลแคนเนี่ยครับผม มันจะการันตีนะครับว่าเราจะได้ห้าเศษนะครับผม ถ้าเราเคลียร์ได้นะ ปกติเนี่ยถึงตอนนี้ถ้าสมมติว่าเวลาระหว่างขั้นนะครับบอส ไลแคนเนี่ยถ้าเป็นอาชีพ base เนี่ยก็แปลงประมาณสี่วิเนี่ยจะทันพอดีนะครับผม จะไม่เสียเวลานะครับเวลาบอสเกิด wave นี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ กดไปเลยนะครับ กดทุกอย่างที่มีก็ยัดบอสได้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับคนที่บอกครับ ที่ใช้กี่เกจนะ ผมใช้สองเกจนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะทำการออร่าต่อเลยเลยนะครับ สำหรับคนที่ออร่าแล้วบอสเนี่ยเลือดเหลือเยอะพอสมควรนะครับ เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วกลัวบอสตีตายเนี่ย ก็สามารถถอยออกมาแล้วก็รอ Battle Re ได้นะครับผม เพราะว่าช่วงแรกที่ไม่มีของเนี่ยบอสตีเราแรงมากนะ ถ้าไม่มีคุมเนี่ยบอสตีเราเจ็บมากเลยนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเลเวลนะครับ เลเวลเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วทำ quest up ขั้น Battle Mode ได้เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ไลแคนได้สบายขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวบอสก็กำลังจะตายนะครับ บอสตายเนี่ย หลังจาก wave นี้ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด เศษนะ แล้วก็เต้นรอ wave มิโนทอร์ได้เลยนะครับ เราทำการกดยาเกตหนึ่งขวดนะ เพื่อไปถึง wave ลาวานะ wave มิโนทอร์เนี่ยเราก็จะกดสอง buff เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ buff ตัวนี้นะครับ ดาบแดง แล้วก็ buff สีม่วงนะครับ หลังจากเรากดจาก wave มิโนทอร์เสร็จเนี่ย เราจะไปกดอีกทีก็คือ wave ลาวาเลยนะครับ สำหรับผมนะ สำหรับใคร damage ถึงเราคิดว่า wave ไหนอยากเคลียร์ได้เยอะก็ อยู่ที่การบริหาร buff ได้เลยนะครับ ผมพามาดู นี่นะครับ buff ตัวนี้ก็ทำการบวก Attack สองร้อยห้าสิบ ตลอดแอมสามสิบเลยนะครับ แต่หลบเนี่ยจะเสียหลบไป หนึ่งพัน นะ ใครกลัวตายอย่ากดนะครับผม ถ้าใครยัง เอ่อ ถึกไม่พอนะ ต่อไปนะครับ Art of อะไรนะ Fascinate นะ ก็จะทำการบวก เอ้ย ลบ Defense Rate เราอะ พันห้าร้อย เลยนะ แล้วก็เพิ่ม Add Damage สามพัน นะครับผม ก็ใครจะกดสอง buff นี้ก็คิดดีๆนะครับ ว่ายืนไหวหรือเปล่า แต่ว่า น่าจะยืนไหวนะ ถ้าใส่คุม เอ้ย คุม Guardian นะครับผม โอเค ผมก็ทำการกดไปเลย เนี่ยหลังจากกด buff เนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยนะครับว่าเชี่ยมันตีแรงขึ้นนะครับผม เพราะว่า buff ของเราเนี่ยมันทำการลด status หรือสถานะของตัวละครเรานะฮะ น่าจะเหลือเยอะนะเนี่ยจะทรงแล้วเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนนะ บางตาเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้น้อยนะครับ เนื่องจากผมเนี่ย ไม่ทำการกดถั่วอะไรเลยนะครับ มีแค่พรีเมียมอย่างเดียวนะครับ drop rate ผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เอ้ย อันนี้มัน เออ drop rate เพิ่มนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย drop นี่ drop rate เพิ่ม โอเค ไม่ใช่ drop block นะ ผมกลัวผมพูดผิดไง drop block เพราะว่า drop block กับ drop rate เนี่ยมันแยกกันนะครับผม ไอ้ที่มัน drop block คูณพันเนี่ยมันคือแยกจากตรงนี้นะ โอเคนะครับ เตรียมแปลงได้เลยนะฮะ เราก็จะลากกันก่อน โอ้ ตอนนี้แย่มาก รู้สึกว่าลากแบบแปลกๆว่ะ โอ้ ตอนนี้ลากเยอะนะครับ มีสิทธิ์ตายนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าคนที่ ไม่ไหวเนี่ย ไม่ต้องลากเยอะนะครับ เนี่ยผมยังแบบวูบเลยนะ บางทีเลือดลดแบบเยอะมากเป็นข้อเลยนะ เดี๋ยวให้ผมให้ดูสถานะก่อน สถานะตัวนะครับ ก็คือนะครับ สเต็ง สี่ร้อยแปด เพราะผมอาจจะเปลี่ยนไปใส่เบส เออ ใส่เบสบ้างบางครั้งนะครับ แต่ผมเนี่ยเล่นสายเด็กนะ สำหรับคนที่ใส่คาตาน่าเนี่ย อัพสเต็งแค่ สามแปดหก นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอเคนะครับ ก็มาดูกัน ก็ประมาณนี้ครับ แอคแท็กผมอยู่ สองพันหกร้อย นะ อันนี้ผมแปลงด้วยแหละ ที่เรท ห้าสอง นะครับผม ผมแปลงอยู่มาเลยดูเยอะนะ แต่หลบเนี่ยผมอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ แมทสามไม่ได้เพิ่มหลบนะ เลือดผมอยู่ที่ห้า ดูด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ limit up เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วย ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครเคลียร์มอนแล้วรู้สึกว่าเริ่มดูดเลือดไม่ทันเนี่ย ให้ให้วิ่งหลบออกมาได้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยตายมาไม่คุ้มนะ โอ้ยเกือบเกือบทดลองตายให้เพื่อนผู้ชมดูแล้วอะไรเงี้ยเกือบละเกือบวูบละเดินอย่างเงี้ย ผมขยับไม่ค่อยได้นะตรงเนี้ย เนี่ยมันเหลือสี่วิเนี่ยผมเตรียมปลด ปลดแปลงแล้วก็วิ่งออกจากวงแล้วนะ นี่นะครับตายไม่คุ้มนะครับผมอย่าตายมันจะไม่คุ้มเอานะตอนนี้ยี่สิบหกเศษแล้วก็ ผมว่าน่าจะได้สามสิบกว่าเศษนะก็พอได้นะครับผมก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราได้กำไรแน่ๆนะครับผม โอเค สำหรับเบนเนี่ยเวฟต่อไปเนี่ยการกด buff เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับผมแนะนำว่าให้กดตั้งแต่ช่วงแรกนะ สำหรับใครมีวิธีลากอย่างอื่นก็ลากได้นะแต่ผมเนี่ยลากไม่เก่งผมตีตรงกลางเลยนะฮะ นะครับผม buff หลบนะครับผมเกือบวูบนะครับดูครับมอนเกินเนี่ย โอเคผมแปลงเลย ยัดทุกอย่างนะฮะกด buff ที่มันต้องเสียเวลาโอเค งัดเลยครับ แล้วก็ปล่อยนะครับบางทีผมยังวูบเลยนะอันนี้ผมว่าตอนนี้ดวงดีมากนะครับ ตีมอนโดนเยอะมากรอบเนี้ย ขนาดผมมีคุมอ่ะคุณดูเลือดผมนะบางทีแบบยังเกือบวูบเกือบหมดหลอดนะฮะ แนะนำครับว่าใครอยากไปเวฟไปไกลเนี่ยผมว่าใส่แค่คุมเนี่ยก็ได้ของเยอะแล้วนะ แค่คุมการเดียนคุมหลบนะครับผม แล้วก็เมื่อเวลาใกล้หมดนะครับผม buff หลบของเราเนี่ยจะรีทันนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้วมอนมันตีแรงนะ ผมแนะนำว่าให้กด buff หลบอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคโอ้โหได้สามสิบห้าเศษบางตาผมได้ถึงสี่สิบเลยนะ ก็ดูดีเนี่ยโอเคสามสิบห้าเศษก็โอเคครับถือว่ากำไรนะครับผม โอเคครับ ก็ทำการปลดพวกนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน เวลาก็จะเหลือประมาณนี้ บอสต่อไปเนี่ยก็จะเป็นบอสเอ่อ อะไรนะใช่บอสไทยแลนด์ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราออกไปดูนะครับไปดูราคาของหินที่เราได้มากันได้เลยนะครับผมโอเค โอเคครับเราก็ตัดมาดูราคาแจเลยนะครับราคาแจเอ้ยไม่ใช่ราคาแจดิผมพูดผิดนะครับ ราคาหินนะครับราคาหินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ก็ ถ้าขายจริงๆแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับเมื่อหักภาษีนะครับผม เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูอ่ะทดลองนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ไป ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับก็คือสองดอกเนี่ยก็เท่ากับ สาม เอ็ม ใช่ไหมครับ สาม เอ็ม เนี่ยก็ค่าแจก็ไปแล้ว สองจุดห้า ค่าเกรดก็ประมาณ สี่แสน ประมาณเวลาตอนนี้นะ เพราะมัน สามแสน กว่าที่ผมดูนะ ถ้าตีไปมันขึ้นสุดก็ห้าแสนก็ตีไป สาม เอ็ม นะครับเนี่ยมันตกขวดละสามแสนนะครับ สามแสนสี่หมื่น ก็กำไรเนี่ย ถ้าเรา drop ถึงสี่สิบเศษเนี่ยกำไรมันก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เรา drop แค่สามสิบเศษ มันก็จะตกอยู่กำไรประมาณ หนึ่งจุดเท่าไหร่อ่ะ สาม เอ็ม ขายได้ สี่ เอ็ม เฮ้ย ขายได้ หก เอ็ม ใช่ไหมกำไรมันก็จะประมาณ หนึ่งจุดกว่าๆนะครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แล้วแต่ราคาตลาดขึ้นลงนะครับผม แต่ถ้าเรา ได้สี่สิบเนี่ยตาไหนถ้าถ้าเรากดถั่วพันเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่รอบนะ บางรอบถ้าดวงไม่ดีเนี่ยมันก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเรากด superior กดพันเนี่ย ผมรับรองนะครับว่าตาหนึ่งเนี่ยกำไรเนี่ยน่าจะมากกว่า สองถึง สาม เอ็ม ไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแต้ม craft นะนะครับ ที่ไม่ไม่ได้ทำแต้ม craft ตอนที่มีกิจกรรมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ลงดันแจนะครับ เนื่องจาก ทุนในการทำแต้ม craft เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ ราคาของหินเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนนะครับพูดว่าสมัยก่อนไม่ได้พูดว่าก่อนหน้านี้ดีกว่าเพราะมันไม่ได้นานนะครับผม ก็แนะนำว่าให้คนที่มีแต้มอยู่แล้วทำนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีแต้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปแนะนำอีกทีว่าพี่ครับผมไปลงแจเออผมไปลงที่ไหนดี นะครับผม ผมก็แนะอ่าเดี๋ยวผมพูดไปเปรยก่อนว่าที่ผมแนะนำนะสำหรับ คนที่พอมีเจมเนี่ย ผมแนะนำให้ไป ร้อยอะไรเดียร้อยร้อยยี่สิบห้าเออเข็มทิศก็ได้นะ เพราะมันใช้แค่หนึ่งเจมนะครับ drop หินมาเนี่ยก็กำไรแล้ว ยิ่งถ้าเราได้ rune ดูดเลือดเนี่ยก็ราราคาเนี่ยแปดสิบเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เอ็ม เลยนะ ไม่ก็ดันไหนเดียไทยแลนด์ก็คุ้มนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะครับว่า เบสของที่ของน้อยๆอย่างเงี้ยจะลงดันอื่นเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย